Om Shanti.
โอมชานติ
Today is 7th September 2021
เมอรีวันนี้วันที่ 7 2021 และเราก็จะ
and we shall listen to the essence of today's Murli.
ฟังสาระของเมอรีวันนี้
In the essence, Baba says,
ในสาระบาบาพูดว่า
sweet children,
ลูกๆที่แสนหวานลูกนั้นคือนักเรียนของพ่อพระเจ้า
you are all fatherly students. Each of you has to become
ลูก แต่ละคนจะต้องมาเป็นลูก
true Roop and Basant,
และประสานที่แท้จริง
and only allow jewels of knowledge
และให้ อัญมณีแห่งความรู้เท่านั้นที่ออก
to emerge constantly from your lips.
มาจากปากของลูกตลอดเวลา
When Baba says true Roop and Basant,
เมื่อบาบาพูดว่ารูปและประสานที่แท้จริง
Roop means to become the embodiment of
รูปก็หมายถึงการมาเป็นตัวของโยคะ
the form should be
รูปควรจะเป็นเหมือนกับประกายแสง
like sparkling. The form should constantly
รูปแบบนั้น ควรจะจุดแสง
emit
ของ ความรู้
the light of
และก็ พลัง
knowledge and the might of powers, that is Roop.
ออกมาตลอดเวลา นั่นคือรูป
And Basant
และประสานก็หมายถึงการอยู่อย่างเป็นฤดูใบไม้ผลิ
means being spring, spring season where
ฤดูใบไม้ผลิที่ดอกไม้นั้นจะ
the flowers are blossoming.
เบ่งบาน
So Baba says you constantly have to blossom
บาบาพูด ว่าลูกนั้นมี
with the flowers
การเบ่งบานของดอกไม้แห่งความรู้และ
of knowledge and allow that to flow constantly.
ให้ สิ่งนั้น ไหลริน ตลอดเวลา
So Roop and Basant.
ดังนั้นจงเป็น รูปและก็
So when we become such true Roop and Basant
ประสาน เมื่อเรา มาเป็น รูปและประสานที่แท้จริงเช่นนั้น
and allow
และให้อัญมณีแห่งความรู้ออกมาจาก
jewels of knowledge to emerge constantly
ปากของลูกตลอดเวลา
from our lips. The question from today's Murli is,
คำถามจากเมอรีวันนี้ก็คือ
which life-giving herb
สมุนไพรให้ชีวิตอันใด
does Baba give you children
ที่บาบาได้ให้กับ ลูกๆที่จะทำให้ลูก
to make you children conscious again?
มีสติ อีกครั้งหนึ่ง
Those are unconscious,
ผู้ที่หมดสติ
which life-giving herb
สมุนไพรให้ชีวิตอันใด ที่บาบานั้น
Baba gives so that they come back to their conscious?
ได้ ให้กับลูกๆที่พวกเขาจะกลับมามีสติของเขาอีกครั้งหนึ่งคำตอบ
Answer. Manmana Bhav,
มันมานาบาป
that is, remember the Father.
นั่นก็คือจดจำพ่อ
Maintain the intoxication.
ให้คงความซาบซึ้ง
We are studying this study with God
เราเป็นนักเรียน การ ศึกษานี้อยู่กับพระเจ้าที่จะมา
to become deities,
เป็นเทพ
that is, to claim a royal status.
นั่นก็คือ มารับสถานะที่สูงศักดิ์
This awareness is the life-giving herb
สำนึกรู้ที่ สูงส่งนี้นั้น
which makes you conscious again.
เป็นสมุนไพรให้ ชีวิตซึ่งจะทำให้ลูกนั้นมีสติอีก
The stage of such children
ครั้งหนึ่ง สภาพของลูกเช่นนั้นไม่เคยเหี่ยวเฉา
can never wilt. They always check themselves
พวกเขานั้นเช็คตัวเองอยู่เสมอ
and continue to caution others.
แล้วก็เตือนคนอื่นอยู่เรื่อยๆดังนั้น
So the life-giving herb is
สมุนไพรให้ชีวิตก็คือมันมนา บาป
remember the one Father.
จดจำพ่อผู้เดียว
The essence for dharna today
สาระของคุณธรรมในวันนี้
is
จุดแรกก็คือ
First point, benefit yourself and others.
จงให้ประโยชน์กับตัวเองและคนอื่น
Become a stick for the blind.
จงมาเป็นไม้เท้าให้กับคนตาบอด
When someone tells you wrong things,
เมื่อ ใครบอกสิ่งผิดๆให้กับ
be cautious of that person.
ลูก จงอยู่อย่างระวังอยู่กับ คนเหล่านั้น
Second point,
จุดที่
become pure in your thoughts, words, and actions.
สอง จงกลับมาบริสุทธิ์ในความคิดคำพูดและการ กระทำของลูก
I am a student,
ฉัน เป็นนักเรียนและพระเจ้าก็กำลัง
and God is teaching me the study
สอนฉันอยู่ถึงการศึกษาที่จะมาเป็นเทพ
to become deities. Maintain this happiness.
ให้คงความสุขนี้ไว้
Baba's blessing for us children today is,
พรของบาบาสำหรับ ลูกๆในวันนี้ก็คือขอให้ลูกนั้นมาเป็นภาพลักษณ์ที่ให้นิมิต
may you become an image grants vision and grant everyone a vision of themselves
และให้ นิมิตของตัวเขาเองกับทุกๆคน
with your powerful mirror.
ด้วยกระจกที่เต็มไปด้วยพลัง ของลูก
When you go in front of a mirror,
เมื่อลูกไปอยู่เบื้องหน้ากระจก
you have a very clear vision of yourself.
ลูกนั้นจะมีการมองเห็นที่ชัดเจนของตัวลูกเองอย่างไรก็ตามถ้ากระจกนั้นไม่เต็มไปด้วยพลังแล้ว
However, if the mirror is not powerful, then instead of your real form,
แทนที่จะเป็น
you would see something else.
รูปแบบที่แท้จริงของลูก ลูกก็จะเห็นบาง สิ่งอื่น
You may be thin,
ลูกอาจจะผอมแต่ลูกก็จะเห็นตัวลูกเอง
but you would see
ว่าอ้วน
yourself as fat. Therefore, you become such a powerful mirror
เพราะฉะนั้น ลูกนั้นมาเป็นกระจกที่แท้ทรงพลังที่ลูกจะให้การมองเห็นตัวเขาเองกับ
that you give everyone the vision of themselves.
ทุกๆคน
That is, as soon as they come in front of you,
นั่น ก็คือตราบเมื่อพวกเขามาอยู่เบื้อง หน้าลูก
they forget their bodies
พวกเขาจะ ลืม
and become stable
ร่างกายของเขา และเป็นผู้ที่
their soul conscious form.
มั่นคงอยู่ในรูปแบบสำนึก ดวงญาณของพวกเขาได้
This is real service, and there will be victory
นี่คืองานรับใช้ที่แท้จริงแล้วก็จะมีชัยชนะผ่านสิ่ง
through this. The slogan for today:
นี้ คติพจน์ สำหรับ วันนี้
those who put the teachings into a practical form
ผู้ที่ใส่ การสอนเข้าไปสู่รูปแบบปฏิบัติ
are souls who are embodiments of knowledge
เป็นดวงญาณผู้ที่เป็นตัวของความรู้
and embodiments of love.
และก็เป็นตัวของความรัก
Acha.
อัจฉะ
Om Shanti.
โอมชานติ